เอาพรก่อนอย่างเดิมเนาะ เรียบร้อยแล้วก็จะถวายของตามหลัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังขิปเมวสมิสตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโช ติระโส ยะถา เววัชันตุสัพพะโล โห เวนัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขีเต คา ยุโก ภาวะ อภิวะ นาสิ เลสเน วุธาปจายโน จ ตารโอ ธรรม วัฏันติ ยุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัน อโก ธนวันอโก สิริวันอโก ยสวะอโก ภลวันอโก วันนาวันอโก สุขวันอโก โห ตุสัพพทา ทุกขโร อภยาเว ลา โสกาสันตุจุปัต วา เน กา อันตรายาปิวิน สันตุจเต สัสสะ สยสิ อิทานังลาภะ โส ติภะกยะ สุขังบาลังเสริย ยุจวันโน จะโภ คะ มุติจายสวะ ตวะ สัจจา โยจะเจวสิ บาวันตุเต ภ ตุสัพพลังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาโส ติภาวะ ตุเต ภาวะตุสัพ มังคลังลา ขันตุสัพ เทวตาสัพพธัมมา นุภา เว นัสทธาโสติ ตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ลาขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธา โสติ ภาวันตุเต เรื่องญาติโยม วันนี้แจกไม่เท่าคนแก่ ถ้าผู้ใดมีพ่อมีแม่แก่ๆจะได้ไม่เท่าเอาได้เอาไปส่งให้เพื่อน ผู้ใดรู้เรื่องตนเองแก่เก็บหัวเข่าแล้วก็เตรียมตัวไว้เลยมัน เอาได้ แจกไม่เท่าคนแก่